สวัสดีค่ะ อรวรรณ ติ่งซุยกุลนะคะ สำหรับตัวเองที่มีปัญหาเกี่ยวกับเส้นผมก็คือ ผมร่วง ผมบาง ศีรษะล้าน เป็นมาประมาณสิบ สิบปีแล้วอะค่ะ ก็ใช้ผลิตภัณฑ์มาก็หลายยี่ห้อนะคะ แต่ก็ไม่สามารถที่จะรักษาอาการผมร่วง ผมบาง ศีรษะล้านนี้ได้เลย จนมาวันหนึ่งได้มาเจอผลิตภัณฑ์ทางรายการทีวีช่องหนึ่งอะค่ะ สิ่งที่ชอบในส่วนของผลิตภัณฑ์ Havilah นี่ก็คือว่าเขาบอกว่าทำมาจากสมุนไพร หลังจากดูทีวีรายการทีวีวันนั้น ก็โทรสั่งผลิตภัณฑ์เลยอะค่ะ เบื้องต้นที่ตัวเองเริ่มใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ เริ่มใช้ครบทั้งสี่ผลิตภัณฑ์เลยก็เลยมีตั้งแต่แชมพู ครีมนวด โทนิก แล้วก็ในส่วนของเซรั่มสปา หลังจากใช้มาประมาณหนึ่งเดือน สิ่งที่เห็นผลเลยก็คือผมร่วงน้อยลง พอเดือนที่สอง เดือนที่สาม สิ่งที่ตัวเองรู้สึกได้ก็คือผมหนาขึ้น แต่คิดว่าน่าจะคิดไปเองหรือเปล่า จนมาวันหนึ่งพี่ พี่ที่ทำงานนะคะ เขาก็ทักว่าไปทำอะไรกับเส้นผมมา ทำไมผมดูหนาขึ้น ก็บอกว่าใช้ผลิตภัณฑ์ Havilah ปัจจุบันพี่คนที่ทักคนนั้นนะคะ เขาก็ใช้เหมือนกัน เขาก็บอกว่าเห็นผลเหมือนกันนะคะ สำหรับตัวเองใช้มาประมาณเจ็ดเดือนแล้วอะค่ะ ในเจ็ดเดือนนี้สิ่งที่ตอบโจทย์ได้มากๆเลยก็คือผมร่วงน้อยลง ผมหนาขึ้น จากที่ตรงนี้ค่ะ ไม่เคยมี ลูกผม ก็เห็นมีลูกผม ขึ้นนะคะ ก็คิดว่าผลิตภัณฑ์ Havilah ตอบโจทย์ตัวเองได้มากๆเลยค่ะ คิดว่าจะใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ตลอดไป ก็อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆที่ได้ดูนะคะ ลองทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดู ลองเปิดใจค่ะ Havilah ดีจริงๆค่ะ ขอแนะนำเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ